เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืน มันคือเหตุการณ์ที่ได้รับการถ่ายทอดสดให้กับผู้ชมมากกว่า 90,000 คนทางช่องทางของ Full Circle หลังจากนั้นโอเตก้าก็รับสารภาพทุกอย่าง บางทีเขาอาจจะคิดว่าเขาอาจจะปลอดภัยถ้าหากว่าอยู่กับตำรวจมากกว่าฝูงชนไล่ตาม ก็คือกลัวการโดนรุมประชาทัณฑ์ว่างั้นแหละ สวัสดีจ้า หนูผู้การสวัสดีจ้า แต่ผมก็ไม่สามารถถ่ายรูปสวยๆอะไรได้เลย มาทำข่าวอ่ะก็คือไม่ได้มีจังหวะในการ คือมันมีจังหวะในการถ่ายแหละ แต่ว่ากำลังตกใจอยู่กำลังแบบ panic อะไรอย่างเงี้ยสถานการณ์อะนะ การ stream สดของ Full Circle สร้างผลกระทบมากกว่าภาพใดๆที่พี่หมออาจจะได้ถ่ายไว้ เพราะว่ามันเป็นภาพจากโดรนหรือว่าเป็นภาพที่คมชัดมากๆอ่ะ footage นั้นมีราคาแพงเกินกว่าที่บริษัทหนังสือพิมพ์จะต่อรองได้ และนี่ก็คือรูปภาพที่ถ่ายได้ <laughs> ไม่ผ่าน เบลอเบลอแบบเบลอเบลอเบลอ
よし、あともう一本で決まりだな。
เอาล่ะแค่นี้ก็เสร็จไปอีกอันนึง และเกมก็พร้อมอ๋อกำลังเล่นบาสกันอยู่แน่เลย <coughs> ลิมโบกำลังเล่นบาสเกตบอลกับเด็กๆในละแวกบ้าน และเขาก็เล่นเก่งอย่างน่าประหลาด
シュウはやらないの？
แล้วนายจะไม่เล่นเหรอชู
ああ、あれだ。俺タバコ吸ってるからスポーツとか合わないんだ。
อ๋อฉันสูบบุหรี่นะดังนั้น
タバコ吸うと体力落ちるとか、そういうあれ。
ฉันไม่เก่งทางด้านกีฬา รู้ใช่ไหมว่าการสูบบุหรี่นะมันไม่ดีต่อสุขภาพ เอาเองก็รู้ดิ
禁煙とかしたことあるの？
นายมีความคิดที่จะอยากเลิกบุหรี่บ้างไหม
禁煙？なんで？
เลิกเหรอ ทำไมอะ
タバコ吸う人って体に悪いからやめたいけどやめられないって言ってるのをよく聞くから。
คือพี่หมอได้ยินว่า ผู้ที่สูบบุหรี่จำนวนมาก พวกเขาต้องการเลิกเพราะว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพพวกเขา แต่พวกเขาก็ทำไม่ได้ไงล่ะ
ああ、そういうもんか。俺はやめようともやめたいとも思ったことはない。
<coughs> อ๋อ เอาจริงๆนะ ฉันไม่เคยคิดจะลองเลิกเลย เพราะฉันไม่เคยคิดจะเลิกด้วยซ้ำ
ふん。
เอ
タバコ好きなんだ。
๋ แปลว่านายชอบบุหรี่สินะ
嫌いだね。
ฉันเกลียดมันมากกว่า
だったらやめればいいのに。
เอาก็เลิกสิ
ほっとけよ。
เลิกอยู่กับฉันซะดีกว่า ฉันถามผิดแล้วเขาตอบผิดกันแน่เนี่ย แล้วลิมโบก็เดินมาพร้อมกับเหงื่อซกทั้งตัว
そういや、昨日のネタはどの新聞に売ったんだ？
เอานะยังไงก็ตามนะ
どっか載ったか？
ทางหนังสือพิมพ์น่ะ ที่กล่าวว่าจะซื้อข่าวไปน่ะ ขายให้ใครเหรอ
どれにも乗らなかったの。
ไม่มีใครที่จะซื้อหรอก
なんでだよ。
ทำไมอ่ะ
あんな至近距離で写真撮ったのに。
รูปที่ถ่ายน่ะมันโคตรใกล้เลยนะ
暗かったからピントが合いにくかったの。
ก็มันมืดอ่ะ
見せてみろ。
เอ๊ไหนขอคิดดูก่อนนะ
いいよ別に。
ไม่ต้องไปคิดเลย
見せてみろって。
เฮ้ยขอดูหน่อยสิ เฮ้ย อ่ะก็เอารูปจากในโทรศัพท์ขึ้นมาให้ดู
これピントがどうとかっていうよりこう、画面の切り取り方のセンスじゃないか？
นี่เธอลืมกดโฟกัสแล้วก็องค์ประกอบภาพลืมจัดระเบียบองค์ประกอบภาพด้วยเหรอ
あんた、写真撮るの苦手なんだろ。
เธอเนี่ยนะถ่ายรูปได้ห่วยชะมัดเลย จ้า
はい。
で、大家さんはまだか？
อืม จ้า แล้วเจ้าของบ้านจะมาถึงเมื่อไหร่ล่ะ
もうすぐ時間だから来ると思うけど。
ก็ใกล้เวลาแล้วนะ เขาบอกว่าเขาจะมาในอีกไม่กี่นาทีนี้ ลิมโบจะช่วยพี่หมอแก้ไขเรื่องฐานในฐานะทนายเรื่องการย้ายออกดังนั้นเราจึงมอบเอกสารทั้งหมดที่รวบรวมมาได้ให้กับทางเจ้าของบ้านไป
あの、あれ、あれあれ。
อ๋อจ้าจ้าจ้าแม่หนูแม่หนู
あ、大家さん。
อ๋อคุณย่า
ああ、もう、あれね、
คือว่านะ
あれよね。
คือฉันนี่คือฉันเหรอ
ううん、時間通りだから大丈夫です。それより急に呼び出してごめんなさい。私の弁護士が書類を渡したいらしくて。
ไม่หรอกคุณมาตรงเวลาแล้วที่โทรไปกระทันหันนะขอโทษด้วยคือทนายความของพี่หมอน่ะต้องการจะยื่นเรื่องบางอย่างให้แค่นั้นเอง
あら、あれじゃない？あれあれ、
อ๋อแบบนั้นเองเหรอจ้านั่นใช่ใช่ใช่ต้องแบบนั้นสินะ
あれの、そう、あれ。
そうそう、昨日の一件で騒がれてる弁護士のリンボ。
โอเคจ้า คือคุณลิมโบน่ะ
でも仕事の腕は確かみたいなんで
จากข่าวเมื่อวานเขา เป็นผู้ที่อยู่ในข่าวเมื่อวานนั่นแหละแต่เขาเป็นทนายความที่เก่งมากดังนั้นไม่มีอะไรต้องกังวลนะ
大丈夫ですよ。
なあ、今の会話、分かったか？
นี่ นายเข้าใจอะไรจากบทสนทนาแบบนี้บ้างไหม
いや、全然。
ไม่อะไม่เข้าใจอะไรเลย พูดคุยอะไรกันสองคนนี้ <laughs> พี่อยากเป็นสไปเดอร์แมนมาไงเนี่ย
えっと、彼女の顧問弁護士になったリンボ・フィッツジェラルドです。
คือผมคือลิมโบฟาการัส เป็นทนายความ คนใหม่ <laughs> อ๋อ New Legal เป็นทนายความคนใหม่ ของเธอนะครับ โอเคแล้วก็ ลิมโบก็ยื่นนามบัตรให้เธออย่างราบรื่น และแน่นอนนามบัตรที่เขาส่งก็คือนามบัตรที่จะส่งให้กับผู้คนที่ยากจน ผมได้ทำการตรวจสอบสัญญาของเธอแล้ว
退去中の家賃相当額をもらってもいい。
และเธอก็ไม่ได้มีภาระผูกพันที่จะจ่ายค่าซ่อมใดๆเลย ค่าใช้จ่ายในการย้ายบ้านและค่าเช่าทุกอย่าง ในช่วงย้ายบ้านของเธอควรได้รับการคืนนะครับ
ただ、このアパートに関しては随分古い建物ですし、もともとのリノベーションを担当した建築業者とあなたがどのような契約をしていたのかが気になります。
แต่ที่นี่เป็นอาคารเก่าดังนั้น ผมก็รู้ว่าคุณน่ะมีสัญญาประเภทไหน ที่เอาไว้ใช้กับผู้รับเหมาและก็รับผิดชอบในการปรับปรุงนะ
場合によっては力になれるかもしれません。よかったら契約書を見せてもらえませんか？
ผมอาจจะช่วยในสถานการณ์พวกนี้ได้บ้าง แล้วก็ขอดูสัญญาของคุณหน่อยได้ไหม
それはあれね。その、
อ๋อนั่นสินะจ๊ะนั่นสินะ
あれで、あれだし。
นั่นสินะ
え、
<laughs> อย่าบอกนะว่าคุณยายคุณป้าไม่ได้มีสัญญาติดไว้นะ
そうそう。改修費用もバカにならないでしょ。大家さんが悪くないなら、費用を建築業者に出してもらっちゃいましょうよ。
เขาพูดถูกนะ ค่าใช้จ่ายในการปรับปรุงซ่อมแซมน่ะมันราคาสูงอย่างไม่น่าเชื่อเลย ถ้าไม่ใช่ความผิดของคุณ เราควรจะให้ผู้รับเหมาเป็นคนรับผิดชอบเรื่องนี้นะ
それじゃあ、あれを、あれしたらいいのね。
นั่นสินะ เอาแบบนั้นไปก่อนก็ได้นะจ๊ะ
そう。建築業者との契約書のコピーをその名刺の住所に送って、リンボが確認する。
ใช่แล้วค่ะ ถุยใช่แล้วครับนำสำเนาสัญญาที่คุณย่าได้ลงนามเข้าไปที่ระบุไว้ในบัตรนี้แล้วก็ให้รีโบไปตรวจสอบดูนะ
それは本当にあれだわ。
ได้เลยจ้าได้เลยนะเอาแบบนั้นนะเนาะเนาะเอาแบบนั้นเนาะ
あれ、あれ、あれね。
んんなんだって？
อะไรล่ะเนี่ย
いいんです。それじゃあまた連絡しますね。
อย่าพูดถึงมันเลยนะแค่ฟังไปก็พอแล้วเจ้าของบ้านที่เราพักอยู่ก็ก้มหัวกับสองให้กับเราทั้งสองสามครั้งแล้วก็เดินจากไป
お前、なんで今の会話成立すんだよ。
นี่เธอพูดคุยกับเขาแล้วเข้าใจได้ยังไงเนี่ย
なんでって、なんで？
เอ๊ะหมายความว่าไงอ่ะ
なんかおかしかった？
มีอะไรที่เธอพูดแปลกๆเหรอ
考えたら負けだ。
อย่าไปคิดถึงเรื่องนั้นเลยนะ
ああ、そうだ。今晩カルメンの店で祝杯をあげるんだ。
ยังไงก็ตามนะคืนนี้เราไปฉลองกันที่บ้านของคาเมลไหมล่ะเธอก็ควรมาเหมือนกันนะ
お前も来いよ。
いいの？
ฮะจะไปได้เหรอ
なんといっても命の恩人だから。
อะไรเล่าฉันเป็นหนี้ชีวิตเธอไม่ใช่เหรอเอ้ยฉันเป็นหนี้ชีวิตนายไม่ใช่เหรอคุณหมอ
そうね。命を助けてあげたんだから。
จริงด้วยสินะ
当然よね。
ฉันช่วยชีวิตของนายเรื่องนั้นมันก็ชัดเจนอยู่แล้ว ฮ่าฮ่า
<laughs> そうだな。じゃ、また後で。
เอาละถ้างั้น เจอกันนะ
すみません。
ขอโทษนะครับ โอเคเด็กกำลังเล่นบาสอยู่ทำลูกบอลลอยกลิ้งมาหาที่เท้าของชู ชูก็หยิบลูกบอลขึ้นมาด้วยมือเดียวแล้วก็โยนให้พวกเขาอย่างไม่ใส่ใจ เฮ้อ อันนี้มีแอบยิ้มให้เด็กๆ เรียบร้อย
ああ、フィッシュチップスも追加で。
ビールの人。
おーい。
ダーティーマティーニ。
ビール3つ。
スコッチ。
タコスとカシューナッツとテキーラ3つ、ウイスキーにモスコミール。
เอาล่ะจ้าทาโก้เม็ดมะม่วงหิมพานต์เตกิล่า3แก้ววิสกี้มอสโกมูล1แก้วใช่ไหมจ๊ะ
見事なまでに一つも合ってないな。
น่าทึ่งมากเลยนะเนี่ยที่คุณทำทุกอย่างไม่ผิดเลยนะ
お腹に入ればどれも一緒よ。
โอ้ตายตายตายในท้องของพวกคุณน่ะมันก็เหมือนกันหมดนั่นแหละ
フィッシュチップスにミックスナッツ、ビール3つとスコッチ、
ปลาและมันฝรั่งทอดถั่วรวมมิตรเบียร์3ชนิดสกอตแล้วก็ ดอติมาตินี่อ๋อมาตินี่โอเคเดอะดรตี้มาตินี่
もうアレックス、子供はこんな時間にお仕事しちゃダメなの。
โอ้ไม่นะอเล็กซ์เด็กๆนะไม่ควรทำงานกะดึกนะเข้าใจไหมจ๊ะนี่เป็นกฎหมายนะไอ้หนู
この州で16歳以下の外出禁止時間は0時から朝の5時まで。
เคอร์ฟิวสำหรับผู้เยาว์ที่อายุต่ำกว่า 16 ปีคือระหว่างเที่ยงคืนถึง 5 โมงนะครับ ในรัฐนี้นอกจากนี้ผมก็ไม่ได้ทำงานเลยให้คุณได้รับเงินจากนี้ดังนั้นทุกอย่าง ไม่ได้ทำงานที่รับเงินจากนี้อ๋อก็คือทำงานล่วงเวลาแต่ไม่ขอรับเงิน ดังนั้นก็ไม่ถือว่าผิดกฎหมาย
おいいぞアレックス。
ก็ฉลาดดีเนาะ
まさに
จัดเลยเอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ทำได้ดีมากเลยอเล็กซ์ถูกต้องเลย ฉลาดใช่ไหมล่ะ
リンボの真似したってろくな大人にならないわよ。
คาเมลและอเล็กซ์ดูเหมือนจะเป็นเป็นเหมือนแม่และก็ลูกในเวลาเดียวกันเนาะเป็นทั้งพี่ชายและน้องสาวในเวลาเดียวกันด้วยคือเป็นทั้งแบบคนที่ยอมเป็นห่วงคนที่เป็นห่วงเป็นใยแล้วก็คอยที่สนับสนุนกันนะเนาะ
ところでスケアクローは来ないの？
ยังไงก็ตามเถอะนะแล้วสแกร์โครไม่มาเหรอ
彼は変わり者なんでめったに人前には出ませんよ。
เขาเป็นคนประเภทประหลาดนิดหน่อยนะเขาแทบจะไม่ค่อยพบปะผู้คนเลย
その場にいなくても会話を聞いてるから気をつけて。
ถึงแม้ว่าเขาจะไม่อยู่แถวนั้นแต่เขาก็ยังแอบฟังพวกเราอยู่เสมอนั่นแหละดังนั้น นายควรระวังคำพูดของเขาเอาไว้นะ
ほらね。
เห็นไหมล่ะ
聞いてるよ。
ได้ยินนะเฮ้ย
携帯も俺にハッキングできないものはない。
และด้วยการแฮกของฉันเนี่ยพวกกล้องวงจรปิดและโทรศัพท์มือถือทุกเครื่องก็เหมือนกับหนังสือที่เปิดปิดสำหรับฉันนั่นแหละหรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าพวกนายพูดจาถากถางฉันละก็ฉันรู้นะ
だってさ。
ได้ยินใช่ไหมล่ะ
そうだ、携帯といえば私の携帯そろそろ返してよ。
อ้าวพูดถึงมือถือเอามือถือฉันคืนมาเลยนะชู
ああ、そういえばそうだったな。
อ๋อ ใช่พวกเรามีสิ่งนั้นอยู่สินะ
はいよ。
เอาไปเลย แล้วก็เราได้มือถือมาปั๊บเลื่อนหา Messenger มีใครทักอะไรมาบ้างหรือเปล่าเลื่อนเลื่อนไถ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 
留守電38件。
โอ้โห38ข้อความเสียงอดัมลูก้าอดัมลูก้าเบอร์ที่ไม่รู้จักอดัมลูก้าอดัมลูก้าเพื่อนเท่านั้นเลย
最初の新しいメッセージを再生
นี่คือระบบตอบนี่คือกำลังเล่นเสียงอีเมลอันสุดท้ายนะครับ
ああ、あれ、あれですけど、その、あれがね、あれでね。
อ๋อคุณยายที่เป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์ใช่ไหมโอเค อ๋อเธอเห็นไหมจ๊ะเธอเห็นไหมอันนั้นนั่นแหละอันนั้นน่ะไอ้สิ่งนั้นน่ะอ๋อนั่นน่ะแล้วมันก็ทำอย่างนั้นน่ะแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นนะจ้า
次のメッセージを再生
message ต่อไปนะครับ
ちょっとあんた、携帯壊れてんの？あんたの家。
นี่โทรศัพท์มือถือพังหรือเปล่าอ่ะมีอะไรเกิดขึ้นที่บ้านเธอเหรอฮะ
次のメッセージを
message ต่อไปนะครับ
ねえ、ルカからも電話あったと思うけど
นี่
とにかくすぐ
ลูก้าโทรมาหานายแล้วใช่ไหม นายช่วยรีบโทรกลับมาหา ถ้าเกิดว่าได้ยินข้อความนี้หรืออะไรเข้าใจไหมอย่างด่วนเลยนะ ASAP เนี่ยอย่างด่วนเลยนะ
次のメッセージを再生します。
ไปที่ message ต่อไปนะครับ
どういうこと？
อะไรล่ะเนี่ย
君の家ってもしかしてペニーレーンのアパートですか？
ที่พักของนายก็คืออพาร์ตเมนต์ที่ถนนเพนนีเลนใช่ไหมล่ะ
そうだけど。
มันก็ใช่แหละแต่เฮเวติก้าก็กำลังมองบางอย่างในโทรศัพท์
フルサークルに取り上げられてますよ。なんかすごいことになってますけど。
มันเกิดขึ้นที่ Full Circle ดูเหมือนว่าจะมีเรื่องสำคัญเกิดขึ้นอะนะ มีอะไรเกิดขึ้นเหรอ ในโลกโซเชียล Full Circle What วะเฮ้ยเดี๋ยวมันเพิ่งผ่านมาเมื่อเย็นเมื่อกี้นี่ทำไมหลังเทปสีเหลือง มีเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็นักดับเพลิงมากกำลังยืนอยู่อ่ะฮะพี่หมอต้องรีบโทรหาลูก้าก่อนหน้านี้ แล้วก็แจ้งให้กับเธอได้ทราบว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บในนั้นแต่การที่ได้เห็นซากปรักหักพังที่เกิดจากการระเบิดหรือการถล่มอะไรสักอย่างเนี่ย มันทำให้ตัวพี่หมอเองก็ช็อกไปเหมือนกัน ไทยมุงอ่ะมีคนไทยมุงอยู่แถวเนี้ยโดยปกติแล้วย่านนี้ที่อยู่อาศัยแห่งเนี้ยจะเงียบมากในเวลากลางคืน
見事なまでの崩れっぷりだな。
สถานที่ตรงนี้พังไปแล้วจริงๆเหรอเนี่ย
家の中にいる時じゃなくてよかったじゃないですか。
ก็ยินดีด้วยนะที่เธอไม่ได้อยู่ที่บ้านตอนที่เกิดเรื่องขึ้น
まあ、なんだ。居者を危険にさらしたってことで、引っ越し費用は踏んだくれるぞ。
ก็จะว่าไงดีล่ะการที่พวกเขาทำให้ผู้เช่าตกอยู่อันตรายก็น่าจะ
ここよりずっといいところに引っ越してもお釣りが来るだろうし。
มีค่าใช้จ่ายแบบ ปลอบขวัญอะไรแบบเนี้ย แล้วก็นายอาจจะหาค่าเสียหายเอาค่าเสียหายเพิ่มเติมพวกเนี้ยไปหาอพาร์ตเมนต์ใหม่อยู่ก็ได้
何してるの？
นายกำลังทำอะไรเหรอ
写真撮ってるの？閑静な住宅街で突然の崩壊。実際の住民の声ってことで記事にするんだから。
ถ่ายรูปอาคารที่ถล่มลงมาอย่างกระทันหันในย่านที่เงียบสงบ และพี่หมอเองก็อาศัยอยู่ที่นี่จริงๆ อย่างน้อยพี่หมอก็มีสิทธิ์ในการเขียนเรื่องราวพวกนี้
すげえメンタルだな。
โอ้ ประทับใจในความมีหน้าที่การงานจริงๆ
あ
อะ
ルカ！
ลูก้า ลูก้า อ๋อย ลูก้าวิ่งผ่านเชือกสีเหลืองวิ่งมาหาเราเลย แล้วเขาก็พุ่งกระโดดกอดเรา ด้วยหน้าตาที่แบบ เป็นห่วงอ่ะ แล้วมันทำให้ พี่หมอรู้สึกหัวใจเต้นแรงก็เพราะสิ่งนี้ อารมณ์แบบตื่นเต้นที่แบบได้เจอเพื่อนหรืออะไรแบบนี้ที่ผ่านเหตุการณ์อะไรพวกนี้มันเลยทำให้ใจเต้นแรง ลูก้ากังวลมากและพี่หมอเองก็คิดว่าน่าจะขอโทษด้วย เฮ้คือลูก้าบอกว่าอาคารเนี่ยมันไม่พร้อมที่จะอยู่อ่ะคือมันไม่สามารถที่จะอยู่ได้ต่ออ่ะมันสึกหรอมันทรุดโทรมมันพร้อมที่จะพังได้ตลอดเวลา แต่เราอ่ะกับหัวเราะเยาะในสิ่งที่เขาพูดตอนนี้ เราทำตัวไม่ถูกอ่ะเพราะลูก้าเตือนเรามาตลอดว่าที่อยู่อาศัยแบบเนี้ยมันไม่ปลอดภัยอยู่แล้วอ่ะแต่เราขำอ่ะแล้วมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอ่ะแต่คนคนนี้กลับเป็นคนที่ห่วงเรามากที่สุดอ่ะเราไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันนะเนาะ
ルカ、
ลูก้าคือฉัน
私。
本当に心配したんだから。怪我人はいないって聞いたけど、あんたの声を聞くまでは安心できなくて。
เป็นห่วงแทบแย่พวกเขาบอกว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
なのにあんた、
แต่ฉันน่ะไม่สามารถสงบ
電話に出ないんだもん。
ใจตัวเองได้เลยจนกระทั่งได้ยินเสียงของเธอในโทรศัพท์อ่ะเข้าใจไหม
ごめん。
ขอโทษครับ ลองจินตนาการดูว่าจะรู้สึกยังไงหากว่าเราติดอยู่ในซากอาคารแบบนั้นแล้วจะเสียใจมากแค่ไหนถ้าเกิดว่าทั้งสองคนได้รับรู้ว่าเราบาดเจ็บจากเหตุการณ์ตึกถล่มเนี่ย
とにかく無事でよかったよ。アダムもかなり取り乱しててさ。
ดีใจนะที่นายปลอดภัยอดัมเองอ่ะก็ตกใจมากเหมือนกัน
噂をすれば。
พูดถึงก็มาเลยหูผีจริงๆ
ああ、よかった。無事だったんだね。
อ๋อ
はあ、
ดีจังเลยขอบคุณพระเจ้าที่นายปลอดภัยโอ้โล่งอกอดัมเดินกระโดดออกจากรถแล้วก็รีบมาหาแล้วก็จับมือไว้แน่น
本当によかった。
本当にごめん。
โทษทีโทษที
でもこの通り無事だから安心して。
แต่ก็อย่างที่เห็นแหละ พี่หมอสบายดีไม่ต้องเป็นห่วง อดัมจ้องมองอย่างไม่ละสายตาเขาโกรธเหรอเดาว่ามันก็สมเหตุสมผลอยู่แล้วนะที่โกรธ
僕たちがどれだけ心配したかってよくわかった。
นี่นายเข้าใจไหมว่าเราสองคนกังวลเรื่องพวกนี้มากแค่ไหนอะ
はい。
ครับ
ならいいよ。
ไงก็ดีแล้วละ
とにかく君が無事でよかった。
ฉันดีใจนะที่นายโอเค
お？
เอ๋อดัมมองไป <laughs> ทางพวกลิมโบแล้วก็ชูแล้วก็ทุกคนนะที่อยู่ข้างหลังอะ
ああ、この人はリンボ。
คือ
私の顧問弁護士になったの。
นี่คือลิมโบที่ปรึกษาทางกฎหมายคนใหม่ของฉันส่วนนี่คือชูโมซู
それから、シューとモズと、ヘルベチカはこの前会ったよね。
แล้วก็คนที่นายคงจะคุ้นเคยคุณเฮเวติก้ามาก่อนแล้วใช่ไหม
เอส
หวัดดี
どうも。
หวัดดี
アダム・クルイローフです。彼女がお世話になってます。
ผมคืออดัมเครลอฟ
で、いいのかな？
ผมคิดว่าพวกคุณคงช่วยเธอไว้อยู่ใช่ไหมล่ะ
あ、まあ、多分。
ก็ประมาณนั้นละมั้ง
それよりあんた、家どうすんの？まだ引っ越し先決めてないんでしょ？
ลืมเรื่องทั้งหมดนี้ไปซะเถอะนะ
今日だけでも私の部屋泊まれるようにするよ。
แล้ว นายจะย้ายไปอยู่ที่ไหนอ่ะหาอพาร์ตเมนต์ใหม่ได้หรือยัง คืนนี้มาพักที่บ้านฉันก่อนไหมล่ะ
ルカは警察の寮だし、ルームメイトもいるでしょ。
แต่เธออยู่ที่ห้องพักตำรวจไม่ใช่เหรอนายก็มีแล้วเธอก็มีเพื่อนร่วมห้องด้วยอ่ะ
じゃあ僕の部屋を使って。僕はホテルに泊まるから。
งั้นไปที่ห้องฉันสิ ฉันมีโรงแรมนะ
もう二人とも
นี่ใจเย็นนะพวกนายทั้งสองคนใจเย็นเลยไม่เป็นไรหรอกฉันจ่ายค่าโรงแรมเองได้และฉันก็หาที่อยู่ใหม่เร็วๆนี้โอเคไหม
大丈夫だって。自分でホテル取って泊まるし、近いうちに家も決めるから。ね。
そう？
แน่ใจเหรอ
でも、なんかあったら絶対連絡してよ。いや、
แต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาก็บอกฉันด้วยล่ะถ้าเกิดอะไรขึ้นมาต้องบอกฉันก่อนเข้าใจไหม
なんかあったらじゃない。事前に連絡して。
あ、はい。
ครับ
おーい、ディアンドレ、ちょっと来てくれ。
เฮ้ดิอันเร มาที่สักครู่ได้ไหม
あ、はーい。じゃあ、また後でな。
ค่ะ
連絡
โอเคงั้นเดี๋ยวนั้นเจอกันนะและอย่าลืมโทรหาฉันล่ะโอเค
忘れるなよ。
และลูก้าก็ไปสำรวจตามหน้าที่เพราะเจ้าตัวเป็น ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์อยู่แล้ว
それじゃ、僕も仕事に戻るね。
เอาล่ะถ้างั้นฉันควรจะกลับไปทำงานก่อนฉันแอบหนีจากสตูดิโอมาเพื่อมาที่นี่เลยนะ
なんかほんと、
โอ้ขอโทษจริงๆนะขอโทษจริงๆ
ごめんなさい。
ที่มันต้องทำให้นายต้องทำแบบนี้
無事だったんだからもういいよ。
ไม่เป็นไรหรอกนะ
それじゃ、またね。
มันทุกอย่างมันโอเคทั้งหมดก็ดีแล้วโอเคงั้นเจอกันนะ
ああ、猫ちゃん。
เย้ย อ๋อแมวโอเค
よかった。君も無事だったのね。
โอ้คิตตี้โอ้ดีจังเลยที่นายไม่เป็นไรอ่ะ
君の飼い猫？
นั่นคือแมวเหรอหยิบเจ้าแมวที่กำลังถูขาของพี่หมออยู่แล้วก็กอด ยุอุ้มขึ้นมากอดมันไว้
ううん。
แง
この辺りに住んでる猫、よく見かけるんだ。
ไม่หรอกไม่หรอกมันอยู่แถวๆนี้เองแหละฉันแค่เห็นมันแถวๆนี้บ่อยๆ
ねえ猫ちゃん。いつもの遊び場がなくなっちゃって、
ใช่ไหมเจ้าแมวน้อยคงเหงามากสินะ
寂しいね。
ตอนนี้ที่ประจำของนายหายไปแล้วเข้าใจไหม
大丈夫。
โอ้ยน้องน่ารัก
私も君もこんなことじゃくじけない。それが私たちの共通点
อย่ากังวลเลยเราสองคนจะไม่ยอมให้เรื่องพวกนี้ทำให้ผิดหวังหรอกนะ
だね。
นี่คือสิ่งที่เรารู้กันใช่ไหม น้อย
はいはい、どうした？
จ้าจ้าว่าไง
なあ、クロ。
นี่ นายค้างคาว
お前の家ってかなり広いよな。
เออไม่ใช่นายอีกา นาย บ้านของนายใหญ่มากใช่ไหม
そりゃ広いよ。
มันก็ถูกนั่นแหละ
ニューシーブで多分1番か2番。いや、1 番だと思うよ。うん、間違いない。
แล้วมันก็ เป็นอันดับ1หรือ 2ในนิวซิกในแง่ของขนาดนะแต่ช่างมันเถอะมันเป็นอันดับหนึ่งแน่นอนรับรองได้เลย
で、
นี่
ゲストルームも
พอจะมีห้องว่างให้พัก
たくさんあるよな。
ใช่ไหมห้องเยอะใช่ปะ
あるある、すげえある。
แน่นอนสิ
大豪邸のステータスってのはゲストルームの数と言っても過言じゃないからな。
มีเยอะอยู่ พวกเขาบอกว่าระดับคฤหาสน์น่ะจะถูกกำหนดตามจำนวนห้องแขกที่มีใช่ไหมล่ะ
裏社会のボス、スケアクローは海よりも広い
และในฐานะที่นายเป็นหัวหน้าของโลกใต้ดินหัวใจของนายก็เลยกว้างขวางเหมือนดั่งทะเลใช่ไหมล่ะ
心をお持ちでいらっしゃる。
そうそう、海よりも広
แน่นอนสิ
って、わかったぞ。
กว้างเท่ากับ
お前今俺になんか頼み事しようとしてるだろう。
เอ๊ะฉันเห็นแล้วนายกำลังประจบประแจงฉันใช่ไหมล่ะ
俺、そういうの分かっちゃうんだからな。
อยากจะขออะไรฉันน่ะเหรอฉันมองออกทะลุหมดแล้วนะ
ほら、もうニュース見て知ってるだろうけど、
เฮ้ ย ฉันหมายถึง
裏社会のボスくらいになると情報はすぐ入
แน่ใจแล้วเหรอ อาคารตอนเนี้ยอาคารเพนิเลนที่ถล่มลงมาน่ะนายเห็นใช่ไหมด้านหลังฉันน่ะ
で、そこに住んでるお嬢さんが今日から宿なしになっちゃったわけ。どこかに広い優しいお金持ちの裏社会のボスはいないかなって。
แล้ว ผู้บ่า วที่น่าสงสารตอนนี้เขากลายเป็นคนไร้บ้านไปแล้วฉันเลยสงสัยว่าเจ้านายใต้ดินที่ดีและใจกว้างและร่ำรวยแบบนี้จะช่วยเธอได้หรือเปล่าล่ะ <laughs> ประจบประแจงชุดๆเฮ้ยก็ได้
わかった、わかったよ。ほんと俺がいないと困るだろう。
โอ้พระเจ้าช่วย
ほら、スピーカーにして。
พวกนายทำยังไงถ้าไม่มีฉันล่ะเนี่ยเอาเปิดลำโพงสิเดี๋ยวฉันจะพูด
実はもうスピーカーだ。
คุณใช้โหมดลำโพงอยู่ตั้งนานแล้วเพื่อน
え、そうなの？
ฮะว่าจะ
なあ、ちょっと、
<coughs>
提案があるんだ。
โอเคฉันมีข้อเสนอให้กับนายนะเข้าใจไหม คุณหมอ
何？
อะไรเหรอ
俺の家に来ないか？
มาที่บ้านฉันไหมล่ะจ๊ะที่รัก <laughs> ดูหน้าแต่ละคนดิ
女性を家に誘うにはもう少し何かあるんじゃないですか？
บางทีมันน่าจะมีวิธีการที่ดีกว่านี้ในการเจอผู้หญิงนะฉันว่า
誘う？
อะไรเล่าก็แบบ
違うって人助けだろ。
ฉันกำลังจะช่วยเธอนะ
そもそもリンボが言い出したんじゃないか。
คือแบบเป็นความคิดของลิมโบแต่แรกไม่ใช่เหรอ
お嬢ちゃんのこといろいろ調べたら、ちょっとタイプだったんだろ？
ได้ลองค้นประวัติเธอดูแล้วเธอเป็นคนแบบเดียวกับคุณเลยไม่ใช่เหรอแบบปิดตัวแบบ introvert อะ
ちげえし、
อะไรเอ้า
全然ちげえし、タイプとかじゃねえし、
เธอไม่ใช่สเปคของฉันเข้าใจไหมกำลังพูดอะไรอยู่เนี่ยไม่รู้เลยว่ากำลังพูดถึงอะไรอยู่อ่ะไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
何言っちゃってんだよ。あ、意味わかんねえし。
わかりやすいね。
มองออกง่ายจริงเลยนะ
いいか、俺の家は最高のセキュリティシステムで守られた、いわば要塞だ。
ฉันหมายถึงว่าบ้านของฉันน่ะ มีระบบรักษาความปลอดภัยที่ดีที่สุดมันคือป้อมปราการตั้งหากนี่คือเหตุผลที่ว่าพวกนายต้องการใช้มันเป็นที่ซ่อนตัวอยู่เสมอใช่ไหมเล่า
だからこそお前らだってアジトみたいに使ってるんじゃないか。そうだろ？
アジト？みんなスケアクローの家にいるの？
ฮะ ที่ซ่อนเหรอพวกคุณใช้บ้านของสแกโครอยู่แล้วเหรอ
まあ、大体は。
ก็ เป็นส่วนใหญ่นะ
まあ、クロちゃんの下心はさておき、今日帰る部屋がないのは確かだろ。
น่าสแกโครจัง
引っ越しの件は俺が顧問弁護士としてきっちりやってやるから、
ถึงแม้สแกโครจังจะมีเจตนาแอบแฝงแต่คืนนี้
とりあえずは泊まってけよ。
คุณไม่ได้จะไปพักใช่ไหมล่ะในฐานะที่ปรึกษาทางกฎหมายฉันจะหาที่อยู่ใหม่ให้กับคุณดังนั้นคืนนี้คุณก็แค่ไปที่นั่นเข้าใจไหม
ああ、
คุณแค่ไปยังที่บ้าน
一つ屋根の下って言っても、
คุณไม่ได้ไปพักอาศัยเข้าใจโบ
やましいこととか危険なことないって約束するし。
โอเคแค่อาจจะเพราะว่าอยู่ใต้ชายคาเดียวกันฉันสัญญาว่าจะไม่มีอะไรน่าสงสัยเด็ดขาด สัญญาด้วยนิ้วนางเลย
やましいことって何？
อะไรที่มันน่าสงสัยล่ะอย่างเช่นอะไรล่ะ
エロいこと？
หมายถึง ตืดแต่เหรอ เฮ้ยอย่าพูดถึงเรื่องตืดได้ไหมเล่าฮะ
エロいとか言うな、バカ。
เราขับรถผ่านประตูหลายบาน หลายบานต่อหลายบานต่อหลายบานมันยากที่จะบอกว่าบริเวณบ้านตรงนี้ทางเข้านะมันเริ่มขึ้นตรงไหนและจุดจบมันอยู่ตรงไหน
もしかして
ก็คือบ้านโคตรกว้างเลยขนาดวิ
スケアクローってお金持ちなの？
คือมันเป็นแบบ ให้นึกสภาพว่าเขาขับจากในเมืองนิวซิกข้ามสะพานมาแล้วมันก็เป็นเหมือนประตูเปิดปึ้งเข้าไปเลยโดยที่แล้วมันก็มีประตูเปิดปึ้งเปิดปึ้งเปิดปึ้งไปเรื่อยๆสแกโครนี่รวยจริงๆเหรอ
そこそこな。
ก็แล้วแต่เธอจะคิดนะว่ามากหรือน้อย <laughs> โอ้ไม่ นี่มันไม่ใช่แค่คฤหาสน์แต่เป็นปราสาทเลยต่างหากแล้วลิมโบและคนอื่นๆน่าจะอาศัยอยู่ที่นี่จริงๆเพราะว่าพวกเขาเข้ามาในบ้านนี้แล้วก็ทำตัวสบายๆเหมือนกับรู้จักสถานที่นี้เป็นอย่างดีอ่ะ ฉันรู้ว่าฉันไม่มีที่อยู่อาศัยแต่ มาอยู่ในที่ขนาดนี้เหมือนอัปเกรดตัวเองมาเหมือนเติมทรูไปเลยอ่ะ
ああ、この世界はまるでそうブラックボックス。ああ、あなたにはどう見える。